สวัสดีครับ พบกับผม Ton Thanadon กับ กัปต้น ที เอช ที่ช่อง YouTube Ton Thanadon นะ วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์ส่วนตัว แนวทางการออกกำลังกาย ที่บ้านหรือที่หอ ทุกที่ที่ไม่ใช่สถานที่ออกกำลังกาย ไม่ใช่ฟิตเนส ไม่ใช่ยิม ไม่ใช่อะไรเงี้ย แต่เป็นการออกกำลังกายด้วยตัวเอง ด้วยอุปกรณ์เท่าที่มีเท่าที่สามารถจะหามาได้ adapt เอาเอง เป็นยังไง เราไปชมกัน Please อันดับแรก อ่ะ นี่คือ หนึ่งในอุปกรณ์ที่ใช้บ่อยที่สุด ทุกครั้งที่เล่น ที่ออกกำลังกายในหอ หรือที่บ้านจะต้องมีอันนี้ ก็คือมันก็คือเหล็กธรรมดานี่แหละ แต่ เราเอามาดัดแปลง ดี ไอ วาย เอง adapt ทำให้มันเป็นที่วิดพื้น ก็คือเอามาเชื่อมไง เอาเหล็กมาเชื่อม แล้วก็ทาสีนิดหน่อยให้มันดูดีนะ เอาไว้ยึดพื้นเนี่ย ดันพื้นเนี่ย อันเนี้ยเอาไว้เล่น อก ก็คือได้ ส่วนนมเนี่ยได้หมด ก็คืออก แล้วมันก็เวลาเราเราวิดพื้นอะ ถ้าเราจับกว้างแบบนี้ ปกติก็จะเล่นแบบนี้ตลอดนะ นี่คือแบบแชร์ประสบการณ์จริงๆเนี่ยที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ถ้าไม่ได้ไปยิมก็คือ ถ้าเราเอาวางกว้างแบบเนี้ย มันก็จะโดนอก ทั้งเนี่ยเต็มๆ แล้วก็ไหล่ข้างหน้า เพราะว่าเราจะความกว้างของที่เราวางก็คือกว้างระดับไหล่ของเราละ มันจะได้พอดี กับน้ำหนักตัวเรา และทุกครั้งที่เล่น ต้องอย่างน้อย สี่ เซตเป็นอย่างต่ำ แล้วก็ หนึ่ง เซตก็คือพยายามให้ได้ สิบ ครั้งเป็นอย่างน้อย ถ้ามากกว่านั้นยิ่งดี เรามาเริ่มกันเลย let's go อันนี้ก็คือความความกว้างของไหล่เรานะ ขึ้นสุดลง ขึ้นสุดลงสุดหลังตรงนะครับ โอ้โห ลั่นแก๊บแก๊บแก๊บหนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องรีบนะครับ สี่ ค่อยๆเล่นไป โฟกัสลง ลงสุดขึ้นสุดมันจะได้โดนเน้นๆ รีบมันไม่โดนเน้นๆ หก อ่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สักยี่สิบเนาะ สิบแปด เก้า ยี่สิบ ก็ จริงๆอันนี้คือเซตแรกเซตแรกมันจะจะแรงเยอะหน่อยมันจะดูแรงเยอะหน่อยเป็นธรรมดาแต่ถ้าเซตต่อไปอ่ะ น่าจะไม่ถึงยี่สิบละเพราะแรงมันจะเริ่มหายไป เนี่ยแค่เซตแรกเนี่ย วิดพื้นยี่สิบทีขึ้นสุดลงสุดไม่ต้องรีบขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆลงมันจะได้โดนเน้นๆเนี่ยตอนนี้รู้สึกแบบตึงแล้วก็รู้สึกตรงหน้าอกมากเพราะว่าเราวิดพื้นเราต้องรู้สึกตรงนี้ถ้าไปเจ็บแขนมันไม่โดนจุดที่เราโฟกัส แสดงว่าเราเล่นไม่ถูก เหนื่อยมาก ยังไม่ได้ไหลหน้าอีกอย่างก็อันนี้ก็คือต้องทำสี่เซตนะแต่เท่าที่เราไหวเท่าที่ร่างกายเราไหวก็ค่อยๆฝึกไป ก็ตอนแรกฝึกวิดพื้นก็ ห้าทียังไม่ถึงเลยไหม ค่อยๆฝึกไปความสม่ำเสมอเราทำได้ อีกอันนึงก็คือ เราจะจับให้มันเข้าข้างในหน่อยอันนี้จะเป็นอกด้านในแล้วก็จะโดนหลังแขน ก็คือ tricep ก็จะจับนี้ จับเข้ามาด้านในหน่อย ก็เหมือนกันอย่างน้อยก็แปดครั้งอะท่านี้มันยาก ก็เอาเข้าในนะมันเล่นยากท่านี้ก็คือเข้ามาข้างในหน่อย แต่จริงๆอ่ะมัน มันได้ทั้งสองนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหน อันนี้คือวิดพื้นนะถ้าปกติเราเล่นที่หอหรือที่บ้านที่ไม่ได้ไปยิมเนี้ยเล่นเองที่บ้านเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เนี้ยแรกที่ต้องเล่นตลอดก็คือวิดพื้นตลอด อันนี้ก็คืออีกอันนึง อันนี้คือ อันนี้คือ ปูน เอาปูนมาเทหล่อใส่กับ ท่อ ก็จะกลายเป็นดัมเบลนะครับผมอันนี้คือไทยประดิษฐ์ จัดจ๋าเลยนะ ดี ไอ วาย เนี่ย do it yourself เนี่ย อันนี้น่าจะ น่าจะเจ็ด แปด เจ็ดถึงสิบโลเนี่ย ก็อันนี้เล่นได้หมด ก็ได้เล่นไหล่ก็ได้เล่นไหล่ก็เล่นทีละข้างมีอันเดียวนะ เล่นหัวไหล่อันนี้ก็จะได้หัวไหล่ ถ้าเล่นอย่างนี้ก็แขนแขนหน้า แขนหน้า ถ้าอย่างนี้ก็แขนหลัง เนี่ยแค่อันนี้อันเดียวนะเล่นไหล่ก็ได้เล่นแขนก็ได้ เล่นหน้าอกก็ได้เอาไว้ยืดนี่ นะมีแค่สองอย่างนะ เอาสควอตยังได้เลย ก็คือถือแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลง สรุปแล้วก็คือ อุปกรณ์ สองอย่างเนี้ยของเราอะสามารถเล่นได้ ต้องเรียกว่าแทบทุกส่วนเลย อันนี้ก็เล่นอกเล่นโดนไหล่ด้วยโดนหลังแขนด้วยอันนี้ก็ได้หลังแขนได้แขนได้ไหล่ ขาก็ได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าอยู่บ้าน อยู่บ้านเราจะมี จะมี เขาเรียกว่าบาร์ บาร์ที่ทำเองกัน ก็คือเอาเหล็กนี่แหละ เชื่อมติดกันแล้วก็เอาไว้โหนบาร์ไว้ อันนั้นเอาไว้ดึงข้อ อันคือเล่นหลัง เล่นปีกหลัง หรือว่าหลังตรงกล้ามเนื้อตรงกลางหลัง จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ ถ้าไม่มีเราก็ทำได้ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เลยเราก็ออกกำลังกายได้ ก็คือวิดพื้นนี่แหละ วิดมือเปล่านี่แหละ แต่แค่นี้มันจะรู้สึกฟิลกว่า แค่นั้นแหละ แล้วก็เล่นท้อง ท้องก็ได้หมดเลย นอนไปนอนราบแล้วก็เตะเตะเตะได้หมด ไม่ยากครับผม สิ่งสำคัญของการออกกำลังกายก็คือสำหรับเรานะ นี่ไม่ได้สอนเลยนะ แค่แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำมาตลอดจนถึงทุกวันเนี้ย ถ้าเมื่อก่อนนี่จะติดต้องไปยิม ถ้าจะออกกำลังกายต้องไปยิมเท่านั้น แต่ตอนเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องไปยิมเพราะอะไรหนึ่งสำคัญคือ เปลืองเงิน เปลืองเงิน จริงๆการออกกำลังกายเราควรจะออกที่ไหนก็ได้ เราคิดแบบนี้นะ มันควรจะออกได้ตลอดเวลาและออกที่ไหนก็ได้ มันขึ้นอยู่กับใจเรา ขึ้นอยู่กับใจเรา depend on my mind เพราะฉะนั้นถ้าใจเราไปที่ไหนเราก็ออกกำลังกายได้ ไม่มีอย่างเก่งแล้ววิ่งได้ cardio อยากกล้ามเนื้อกระชับดูดี ก็วิดพื้นก็ทำแค่เราอย่ารีบก็พอ มันต้องอาศัยความสม่ำเสมอมีวินัยนะ แล้วมันจะเห็นผล ถ้าเรามีวินัยและสม่ำเสมอกับมันไปเรื่อยๆ มันไม่ทรยศเราหรอก ถ้าเราซื่อสัตย์และมีวินัยต่อมันไปเรื่อยนะครับผม ผมทำได้คุณก็ทำได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ยังไงก็ฝากให้กำลังใจ คอมเมนต์คุยกันได้นะ เหงามากเลย แต่ละคลิปไม่มีใครมา เอาแวร์เนตคอมเมนต์เราเลย เข้ามาคุยกันได้นะครับผม กันเองกันเอง หรืออยากให้ทำคลิปแนวไหน ทำอะไรก็บอกมาได้ เราอยากทำ อยากแชร์ everything ที่ทุกคนสนใจในตัวเรา เพราะฉะนั้น แนะนำมาได้ แชร์ให้หน่อย กดไลค์คลิปให้หน่อย Subscribe ให้หน่อยนะ เราอยากไปถึงฝั่งฝัน <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เออ เราเปิดเพจ Facebook ของเราชื่อ Ton Thanadon Life Life ที่แปลว่าชีวิต ลองไป search ดู ไปดูที่ Facebook เราก็ได้ เรามีเพจอยู่ ยังไงก็ฝากด้วย เพจนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับบทความอะไรมั่วๆซั่วๆ เกี่ยวกับความบ้าบอของเรา และวิชาการบ้าง ก็ฝากไปกดติดตาม See First อย่าลืม Subscribe และกดไลค์กดแชร์กับผม Ton Thanadon เจอกันใน อี พี หน้า Peace.